สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีเอาสลักลูกสูบออกนะครับ สำหรับรถที่ สลักมันติดนะครับ มันดันไม่ออก ตัวนี้ในกรณี วิธีนี้ก็คือเฉพาะ ลูกที่มันไม่ติดมากนะครับ บางคันนี้สลักมันล็อก วิธีนี้ใช้ไม่ได้นะครับ วิธีทำก็คือเราหาน็อตเสาเสื้อนะครับ ของเอ้ยไม่ใช่เสาเสื้อน็อตยึดข้างเสื้อของเวฟร้อยสิบนะครับ ตัวนี้อันนี้ผมเป็นตัวเก่า เราก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ เสียบเข้าไป ตรงนี้ มันก็มาอย่างนี้นะ ให้เราให้เราให้เราหาบล็อกหรืออะไรก็ได้นะครับ มาลองที่มันใหญ่กว่ารูสลักข้างใน ลองเข้าไปอย่างนี้ ลองให้มันพ้นเกลียวนะครับ อันนี้มันยังเหลือเกลียวอยู่ ให้มัน ให้เกลียวมีพื้นที่ขันนะครับ นี่นะครับ แล้วก็หมุน ช่วงแรกๆมันจะหมุนตามนิดนึงนะครับ ให้เราหาอะไรมาขัดด้านนี้ นี่ อันนี้จะใช้ได้เฉพาะวิธีที่สลักไม่ติดมากนะครับ บางคันที่เป็นลูกเบรกสลักเบรกเลย ตัวนั้นจะใช้ไม่ได้ ต้องใช้ตัวดูดโดยตรง เพราะว่าน็อตนี้มันเล็ก แรง ดึงมันน้อยนะ แรงดึง เราก็ขันเลยครับ เราก็มาดูนะครับ อันนี้มันก็มาแล้วนะครับ อันนี้มันจะไม่ตึงเท่าไหร่นะ เพราะว่าลูกสูบมันไม่ได้ติด แต่สลักมันติด เราก็ดึงขันไปเรื่อยครับ ขันจนสุดเกลียวเลย นี่สุดเกลียวแล้ว อันนี้เราก็ขันจนมันออกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะครบสามนาทีแล้ว วิดีโอผมตัดสามนาที ก็นำ